แอบรัก แค่เธอรู้ก็พอ กลางวันแสงแดดอ่อนที่ลานหน้าโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ ปนด เด็กหนุ่มม สามผู้มีผิวคล้ำแดด รูปร่างสูงโปร่ง เดินลากกระเป๋านักเรียนเก่าๆ ผ่านหน้าอาคารเรียนชั้นมัธยมปลาย เขาชำเลืองสายตาไปยังห้องม สามทับหนึ่ง แล้วหยุดชะงักเล็กน้อย เธอ ก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะ ปนดพึมพำกับตัวเองเบาๆ กิ่งแก้ว คนที่สวยที่สุดในสายตาเรา เขาพูดพร้อมรอยยิ้มจางๆ แล้วก้าวเท้าต่อไป กิ่งแก้ว เป็นลูกสาวเจ้าของร้านทองชื่อดังในตัวเมือง ผิวขาว ผมยาวตรง ดวงตาใส และนิสัยเรียบร้อย เธอไม่ค่อยพูดกับใครนัก แต่กลับมีเพื่อนรักมากมาย ปนดมักแอบมองเธอทุกวันในช่วงพักเที่ยง ตอนเธอนั่งกินข้าวกับเพื่อนตรงมุมโต๊ะข้างโรงอาหาร วันนี้ เธอใส่โบสีฟ้าอีกแล้ว เขาบ่นในใจ พร้อมกับซื้อน้ำแดงเย็นชื่นใจมานั่งที่โต๊ะด้านหลัง เพื่อให้เห็นเธอได้ชัดเจนขึ้น แม้จะห่างแค่เพียงไม่กี่ก้าว แต่ความรู้สึกของเขากลับไกลเหลือเกิน เรา มันก็แค่เด็กบ้านนอก พ่อแม่ก็เป็นชาวนา จะไปเทียบกับลูกเจ้าของร้านทองได้ยังไง ปนดหลุบตาต่ำ เพื่อนสนิทของเขา เจ เดินมาแล้วตบไหล่เบาๆ ยังจะมานั่งมองเขาทุกวันอยู่อีกเหรอวะ ไอ้นด เจพูดเสียงเบา เออ แค่มองก็ยังดี ปนดตอบพร้อมยิ้มเจือนๆ แล้วเมื่อไหร่จะกล้าคุยกับเขาเนี่ย ไม่รู้ว่ะ แค่เขาหันมายิ้มให้สักครั้ง เราก็เก็บไปฝันได้ทั้งคืนแล้วว่ะ ปนดหัวเราะเศร้าๆ แม้เวลาจะผ่านไป แต่ใจของปนดก็ยังมั่นคงอยู่ที่เดิม เขาตั้งใจเรียน ฝึกซ้อมกีฬา และพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เพียงแค่หวังว่าวันหนึ่ง เธอจะหันมามองเขาบ้าง ในตอนเย็นขณะเดินกลับบ้าน ปนดหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา มันคือบันทึกเล็กๆ ที่เขาเขียนถึงเธอในใจมาตลอด กิ่งแก้ว เราขอแค่ได้แอบรักเธอไปแบบนี้ก็พอแล้ว เขาพับกระดาษนั้นเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ พร้อมกับสายตาที่ทอดยาวไปข้างหน้า หวังว่าเราจะยังได้เห็นเธอทุกวันนะ สนามหญ้าเทียมหลังโรงเรียนบ่ายวันจันทร์ ปนดสวมเสื้อกีฬาโรงเรียนหมายเลขสิบเอ็ด ยืนเรียงแถวกับเพื่อนในทีมฟุตบอล รออาจารย์มาประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือก เอาละ นักกีฬาที่ติดทีมตัวจริงนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขเจ็ด หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ด ปนดเบิกตากว้าง ไอ้นด ติดว่ะ มึงติดทีมโรงเรียน เจตะโกนเสียงดังพร้อมตบหลังเขาแรงๆ จริงเหรอวะ ปนดพูดพร้อมยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ ไอ้โง่ นี่แหละโอกาสของมึง ไปอวดสาวดิ ปนดหันไปมองตึกเรียนหญิงอย่างเงียบๆ กิ่งแก้ว ถ้าเธอรู้ว่าเราตั้งใจฝึกก็เพราะเธอ เธอจะดีใจไหมนะ เย็นวันนั้นขณะนั่งพักหลังซ้อม ปนดหอบเหนื่อยอยู่ข้างสนาม เจเดินเข้ามานั่งข้างๆ ไอ้นด ว่าไงวะ ถ้ามึงไม่บอกเขา มึงจะเสียใจนะ เรามันคนจน เจ บ้านเธอมีทุกอย่าง ส่วนเราไม่มีอะไรเลย แต่มึงมีหัวใจนะเว้ย มึงรักเขามึงก็พูด ปนดนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนยิ้มเศร้าๆ งั้น ช่วยเราหน่อยได้ไหม ช่วยไรวะ ฝากบอกเธอทีว่า เรารักเธอมานานแล้ว ตั้งแต่มสามจนตอนนี้จะขึ้นมห้าแล้ว เจตกใจ แต่ก็พยักหน้า ได้ เดี๋ยวกูไปบอกให้เอง เย็นวันต่อมา ขณะที่ปนดกำลังเตะบอลซ้อมอยู่ ท่ามกลางเสียงเพื่อนเชียร์และเสียงโค้ชตะโกนสั่ง ที่ริมสนามฝั่งตรงข้าม ร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนถือร่มคันเล็กๆ สีชมพูอ่อน กิ่งแก้ว ปานดหยุดวิ่งทันที เจเดินมายิ้มที่ข้างหู กูบอกเขาแล้ว เขามาดูมึงแข่ง หัวใจของปนดเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา จริงเหรอวะ เออสิวะ เขาไม่พูดอะไร แต่เขายิ้ม แล้วเขาก็ถามว่า มึงอยู่หมายเลขไหน ปนดมองไปที่กิ่งแก้ว ดวงตาของเขาเริ่มสั่นสไหว แค่นี้ก็พอแล้ว เขาพูดทั้งน้ำตา พร้อมกลับไปเตะบอลอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่เธอมาดูเรา แม้จะไม่มีคำพูดสักคำก็ตาม เย็นวันเสาร์หลังจากจบการแข่งขันนัดแรกของทีมโรงเรียน ปนดนั่งอยู่ใต้ต้นประดู่ข้างสนามบอล หัวใจเขายังคงเต้นแรงไม่หาย เขามาจริงๆ เขามาดูเราเล่นจริงๆ ปนดพูดจากตัวเองเบาๆ แล้วตอนเดินผ่านเขา เขายิ้มให้เราด้วย เขายกมือขึ้นลูบหน้าเบาๆ เพื่อย้ำว่านี่ไม่ใช่ความฝัน เสียงฝีเท้าของใครบางคนเดินเข้ามาใกล้ ไอ้นด อ้าว ไอ้เจ มีอะไรวะ เมื่อวานมึงเห็นเขายิ้มใช่ไหม อืม เราจำได้เลย เขายืนถือร่มสีชมพู แล้วรู้ไหม เขายิ้มไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ตอนมึงยิงเขาประตู เขาตบมือด้วย จริงเหรอวะ เออ จริง แต่เธอไม่พูดอะไรเลยนะ แค่ยิ้ม แล้วก็เดินกลับหลังกีม ปนดนั่งเงียบ แค่นั้นก็พอแล้วเว้ย แล้วมึงจะไม่เข้าไปคุยกับเขาหน่อยเหรอ อย่างน้อยก็ขอบคุณ ไม่ไหวว่ะเจ เรายังไม่กล้าขนาดนั้น เจถอนหายใจ มึงมันโคตรขี้ขลาดเลยรู้ไหม รู้ แต่เรากลัว กลัวอะไรอีกวะ กลัวว่าถ้าพูดออกไป เธอจะหายไปจากสายตาเราตลอดไป วันจันทร์ต่อมา ช่วงพักกลางวัน ปนดนั่งอยู่ที่เดิม ข้างหลังโต๊ะโรงอาหาร เขาเห็นกิ่งแก้วนั่งหัวเราะกับเพื่อน เสียงของเธอ เสียงหัวเราะที่ได้ยินทุกวัน มันเหมือนเป็นพลังให้เขาใช้ชีวิต เจนั่งลงข้างๆ พร้อมยื่นขนมปังหนึ่งชิ้นให้ กินซะ เดี๋ยวไม่มีแรงซ้อมตอนเย็น ปนดยิ้มรับ ขอบใจนะเจ เฮ้ย เอาไงต่อ มุงจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน จนกว่าเขาจะแต่งงานนั่นแหละ ปนดพูดพร้อมหัวเราะฝืดๆ อย่าพูดเล่นแบบนี้สิวะ เราไม่ได้พูดเล่นหรอกเจ บางทีการได้รักใครสักคนในเงียบๆ มันก็มีความสุขในแบบของมัน เย็นวันนั้น กิ่งแก้วเดินผ่านสนามบอลอีกครั้ง ขณะที่ปนดกำลังซ้อมยิงประตู เธอหยุดยืนมองเขาอยู่เงียบๆ ประมาณสองนาที แล้วเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร แต่สิ่งที่เธอทิ้งไว้คือรอยยิ้มอ่อนโยนที่ยังคงอยู่ในใจเขา เธอรู้แล้ว แต่เราไม่กล้าพูด แค่นี้ก็ดีมากแล้วสำหรับเรา วันอังคารต่อมาหลังเลิกเรียน ท้องฟ้าครึ้มเมฆฝน ลมพัดเอื่อยๆ ปนดเดินลากกระเป๋านักเรียนคนเดียว อยู่ริมถนนสายเล็ดหน้ารั้วโรงเรียน ขณะก้มหน้าเดินท่ามกลางลมแรง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหลัง ปนด เขาหันขวับ หัวใจเต้นแรงทันที เมื่อเห็นร่างของกิ่งแก้วยืนถือร่มคันสีชมพูอยู่ อะ หวัดดี วันนี้ไม่ได้ไปซ้อมบอลหรอ เธอถามพลางเดินเข้ามาใกล้ ฝนจะตก เลยเลิกเร็วน่ะ ปนดตอบเสียงแผ่ว เธอพยักหน้าแล้วเงียบไปสักพัก เมื่อวันแข่ง ฉันไปดูนะ ปนดหัวใจสั่น มือกำสายกระเป๋าแน่น อืม เราเห็น ขอบคุณนะ นายเก่งมากเลย ยิงเข้าได้ตั้งสองลูกแน่ ก็แค่ฟลุกน่ะ ปนดหัวเราะแห้งๆ กิ่งแก้วยิ้มบางๆ ฉันดีใจนะ ที่ได้รู้ว่าใครบางคนแอบมองฉันอยู่เสมอ ปนดนิ่งงันไปทันที เจมันบอกใช่ไหม อืม แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอยิ้ม นายไม่เคยพูด แต่ฉันก็รู้สึกได้มาตลอด แล้วเธอคิดยังไงหรอ เธอกลั้นใจถาม กิ่งแก้วเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบเบาๆ ฉันไม่เคยคิดว่ารักจากใครมันต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย แม้ว่าเราจะต่างกันมากขนาดนี้หรอ ใช่ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเดินร่วมกันได้นะ ปนดยิ้มจาง ขอบคุณนะ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับเรา เธอยื่นร่มให้เขาเบาๆ ร่มนายล่ะ ไม่เป็นไร ฉันใกล้ถึงบ้านแล้ว นายเอาไปเถอะ มือของเขารับร่มมาอย่างช้าๆ หัวใจอบอุ่นราวกับฝนไม่เคยตก ขอบคุณนะ สำหรับทุกอย่าง แล้วเจอกันพรุ่งนี้ อืม แล้วเจอกัน เสียงฝนเริ่มโปรยลงเบาๆ ราวกับน้ำตาของท้องฟ้า ซึมซับความรู้สึกของหัวใจดวงหนึ่งที่กำลังยิ้ม ทั้งที่เจ็บปวด เสียงฝนตกพรำเบาๆในเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงหยดน้ำกระทบกระเบื้องหลังคาทำให้บรรยากาศในห้องเรียนเงียบสงัด ปนดนั่งอยู่ริมหน้าต่าง ใต้โต๊ะของเขามีร่มคันเล็กสีชมพูผูกโบไว้อย่างเรียบร้อย เขายื่นมือแตะมันเบาๆ แล้วก็ยิ้มจางๆ ร่มคันนี้ เธอให้เรา แต่เรากลับไม่มีอะไรจะให้ตอบแทน เจเดินมานั่งข้างๆแล้วเอาหนังสือโยนลงโต๊ะ เฮ้ยไอ้นด มึงยิ้มอะไรอยู่คนเดียววะ ก็นิดหน่อยน่ะ เมื่อวานเธอให้เรายืมร่ม โอ้โห คืบเดียวจะถึงวาแล้วมึง เราไม่หวังหรอก แค่นี้ก็มากเกินพอ แต่กูว่ามึงน่าจะเริ่มกล้าขึ้นได้แล้วนะ อย่างน้อยก็ชวนคุยบ้างอะไรบ้าง ปนดนิ่งไปแล้วหันกลับไปมองสนามหญ้าเปียกฝนข้างตึกเรียน เราว่าบางอย่างอยู่ห่างๆ แล้วรู้สึกดี มันก็มีความสุขในแบบของมันนะเจ เจส่ายหน้า เออเออแล้วแต่ใจมึงเลย เย็นวันนั้นปนดกลับบ้านพร้อมกับร่มคันนั้นที่ยังแห้งอยู่เพราะฝนหยุดตกแล้ว เขาเอาร่มมาแขวนไว้ในห้องนอน มองมันเหมือนสมบัติล้ำค่า เราจะคืนเธอ เมื่อถึงเวลาที่เรากล้าพอที่จะยืนต่อหน้าเธอแบบนี้ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ปนดตั้งใจเรียน ฝึกซ้อมฟุตบอล เขาได้รับเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งระดับจังหวัด ทุกครั้งที่แข่ง เขาก็ยังคงมองหาคนคนหนึ่งที่เขาหวังจะเห็น และใช่ กิ่งแก้วก็ยังคงมา แม้จะไม่พูด ไม่ทัก ไม่เข้าใกล้ แต่เธอก็ยังคงยืนดูเขาอยู่เสมอ ในวันหนึ่ง ขณะที่เขาเตะบอลอยู่ ท้องฟ้าเริ่มมืด ฝนตั้งเค้า และทันทีที่ฝนเม็ดแรกตกลงมา กิ่งแก้วก็เดินมากางร่มคันเดิมให้เขา ฉันคิดว่านายอาจจะลืมคืนร่ม เราไม่ได้ลืม แล้วทำไมไม่คืนสักทีล่ะ เพราะเรารอให้ใจเรากล้าพอที่จะยืนต่อหน้าเธอแบบนี้ กิ่งแก้วเงียบ ปนดยิ้มแล้วส่งร่มคืนให้เธอ ขอบคุณนะ มันไม่ใช่แค่กันฝน แต่มันกันความเหงาในใจเรามาตลอด เธอรับร่มแล้วพูดเบาๆ ร่มคันนี้ก็ไม่อยากกันฝนใครอีกต่อไปเหมือนกัน หัวใจของปนดเต้นแรง เขายืนนิ่งอยู่กลางสายฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่น้ำในใจเขากลับอุ่นราวกับแสงแดด เสียงนกกระจอกเช้าตรู่ร้องเจี๊ยวเจ้าอยู่บนต้นมะม่วงหน้าโรงเรียน ปนดยืนพิงรั้วไม้เก่า มือกอดกระเป๋าแน่น ดวงตาเหม่อมองไปที่ประตูหน้า อีกไม่กี่เดือน เราก็จะจบม หก แล้วสินะ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ แต่ความรู้สึกของเรา มันยังอยู่ที่เดิม เสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาใกล้ ปนด เขาหันไปช้าๆ กิ่งแก้ว นายมารอตั้งแต่เช้าเลยหรอ
อืม แค่ไม่อยากให้ฝนตกลงในใจอีกก็เท่านั้น เธอยิ้มจาง แล้วนั่งลงที่ข้างรั้ว ฉันมีเรื่องจะบอก ปนดชะงักหัวใจเต้นแรง ว่าไง พ่อแม่ฉันจะพาไปเรียนต่อที่กรุงเทพหลังจบม หก ปนดเงียบ รอยยิ้มที่เคยอ่อนโยนค่อยๆจางลง หรอ ดีแล้วล่ะ เธอเก่ง เธอสมควรได้ไปต่อในที่ดีๆ แล้วนายล่ะ เราคงอยู่ที่นี่ต่อ ทำงาน หาทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัยใกล้บ้าน อืม เธอตอบเบาๆ มีเพียงความเงียบที่เข้ามาแทนที่บทสนทนา นานเกือบครึ่งนาที เธอเคยคิดไหม ว่าถ้าเราอยู่ในโลกเดียวกัน เธอจะรักเราได้ไหม ปนดถามเบาๆ กิ่งแก้วหันมามองเขา ดวงตาเศร้าสอย ฉันไม่เคยไม่รู้สึกนะปนด เขาชะงักทันที แต่เพราะรู้ว่าเรามันคนละโลกกัน เราก็เลยได้แค่เดินขนานกันมา ไม่เคยจับมือกันจริงๆเลย ปนดหลบตา เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น งั้นก็ขอแค่ เธอจำเราไว้ก็พอ ฉันจะไม่มีวันลืมเลย เราก็เหมือนกัน เสียงออดเข้าเรียนดังขึ้น ปนดลุกขึ้นยืนยื่นมือไปดึงเธอลุกขึ้น ไปเรียนกันเถอะ เดี๋ยวครูก็ว่าอีก อืม ขณะเดินเคียงข้างกัน ปนุษหันมามองเธอเป็นครั้งสุดท้ายของเช้านั้น เธอคือรักครั้งเดียวของเรา ถึงจะไม่ได้เดินไปด้วยกัน แต่หัวใจเราจะมีเธอเสมอ
เสียงเพลงจังหวะช้าๆ ลอยแว่วมาจากลำโพงหน้าเวที ในงานปัจฉิมนิเทศของนักเรียนชั้นม หก บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้ำตา และความทรงจำของวันสุดท้ายในรั้วโรงเรียน ปานดยืนเงียบอยู่ข้างเสาธง หน้าอกติดดอกไม้เล็กๆที่เพื่อนติดให้ เขากวาดตามองผู้คนมากมาย แต่สายตาหยุดลงที่เพียงคนเดียว กิ่งแก้ว ในชุดนักเรียนที่สะอาด เรียบ ผูกโบสีน้ำเงินอ่อน ใบหน้าแต่งบางๆแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เธอสวยมากเลยนะ ปนดพูดเบาๆกับตัวเอง เจเดินมาหาแล้วเอาศอกสะกิดเบาๆ เอ้า ไอ้นด ยังไม่ไปขอถ่ายรูปกับเขาอีกเหรอ เดี๋ยวก็หมดเวลา ไม่หรอก เราไม่อยากรบกวนวันพิเศษของเขา วันพิเศษของเขาหรือของมึงกันแน่วะ ก็อาจจะทั้งสอง ทันใดนั้น กิ่งแก้วก็หันมาเห็นเขา เธอยิ้มแล้วเดินตรงเข้ามาหา ปนด หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เออ สวัสดี วันนี้ไม่มาถ่ายรูปกับเพื่อนๆหรอ ก็กะว่าจะเก็บไว้แค่ในใจ แล้วรูปกับฉันล่ะ ปนดตกใจเล็กน้อย ฮะ อะไรนะ ฉันอยากมีรูปกับคนที่ฉันไม่เคยได้ยืนข้างเลยตลอดสามปีนี้ เธอพูดด้วยรอยยิ้มที่ปนเศร้า เออ ได้สิ เรายินดีมากเลย เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ยืนข้างเขา กลิ่นหอมอ่อนๆของแป้งเด็ก ลอยมาแตะปลายจมูก ยิ้มหน่อยสิ อืม แชะ เสียงชัตเตอร์ดังขึ้น ปนดรู้ดี ภาพนี้จะเป็นเพียงภาพเดียวที่เขาได้ยืนเคียงข้างเธอจริงๆ ขอบคุณนะ สำหรับทุกความรู้สึกดีๆที่นายให้มา เราไม่เคยเสียดายเลย ที่ได้รักเธอ แม้จะเป็นแค่ข้างเดียว บางความรักก็ไม่จำเป็นต้องสมหวัง แค่ได้ยืนข้างกัน แม้เพียงครั้งเดียว มันก็พอแล้ว เธอยิ้มอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆถอยหลังออกไป ดูแลตัวเองดีๆนะ ปนด เธอเหมือนกัน กิ่งแก้ว เสียงเพลงสุดท้ายของงานปัจฉิมดังก้อง เสียงหัวใจของใครบางคน ก็ดังก้องเช่นกัน แม้จะเป็นเพียงความรักที่ไม่เคยได้เอ่ยปาก เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วันหลังจากงานปัจฉิมนิเทศ แต่สำหรับปนดมันกลับรู้สึกเหมือนหลายเดือนที่หัวใจของเขาเริ่มว่างเปล่า เขานั่งอยู่ริมหน้าต่างในห้องนอนเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยหนังสือกองพะเนิน แสงแดดบ่ายลอดผ่านผ้าม่านสีซีด ในมือนั้น คือโทรศัพท์รุ่นเก่า หน้าจอมีรอยร้าวจางบ้าง เขาเลื่อนเปิดแกลเลอรี่ แล้วหยุดที่รูปเพียงรูปเดียว รูปที่เขายืนเคียงข้างกิ่งแก้วในวันสุดท้ายของการเป็นนักเรียนมัธยมปลาย
รูปนี้ เราไม่เคยคิดว่าจะได้มี เขาจ้องมันนาน เหมือนกำลังพูดกับใครที่อยู่ในนั้น รอยยิ้มของเธอ มันยังชัดอยู่เสมอ เสียงลมเย็นๆพัดเข้ามาทางหน้าต่าง พาเอาความคิดถึงเข้ามาเต็มหัวใจ เจเดินเข้ามาพอดี แล้วทิ้งตัวลงนั่งบนเสื่อข้างๆ มึงยังดูรูปนั้นอยู่ทุกวันเหรอวะ ไอ้นด เออ คิดถึงละสิ มันก็ต้องคิดถึงสิวะ เรารักเขามาตั้งแต่มสามแล้ว เธอทักมึงมั่งไหม ไม่เลย ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีข้อความอะไรจากเธออีกเลย แล้วมึงจะส่งข้อความไปหาบ้างไหม ปนดเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะส่ายหน้า ไม่กล้า เรากลัวว่าเธออาจจะลืมเราไปแล้วก็ได้ เจถอนหายใจแล้วตบบ่า มึงรู้ไหม คนบางคนอาจไม่ได้ลืม แต่มันเจ็บพอที่จะไม่กล้าหันกลับมามองอีกเลย ปนดหลุบตา มือกดล็อกหน้าจอแล้ววางโทรศัพท์ไว้ข้างตัว เราขอแค่ได้เก็บรูปนี้ไว้ มันก็เหมือนเราได้อยู่กับเธอแล้ว เจยิ้มจาง แล้วพูดทิ้งท้าย แต่สักวัน มึงจะต้องเรียนรู้ที่จะวางรูป แล้วเดินไปข้างหน้าให้ได้นะ อืม แต่วันนี้ ขอเราอยู่นิ่งๆตรงนี้อีกสักหน่อยเถอะ เขาเงยหน้ามองแสงแดดที่กำลังอ่อนลง รอยยิ้มที่มีน้ำตาคลอเบ้า แสดงถึงหัวใจที่ยังยึดติดกับวันวาน รูปถ่ายอาจจะเก่า แต่ความรู้สึกในนั้น ไม่เคยเลือนหายเลย แม้แต่วันเดียว
ปลายฤดูฝน กลิ่นดินชื้นและใบไม้ร่วงลอยมาแตะจมูก ปนดนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หลังด้าน เสียงลมพัดเอื่อยๆ เหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเขา ในมือนั้น คือซองจดหมายสีครีมที่เพิ่งหล่นลงมาจากจักรยานไปรษณีย์ เขานิ่งไปหลายนาทีก่อนจะค่อยๆแกะมันออกช้าๆ ลายมือที่เขาจำได้แม่น เป็นของใครไปไม่ได้นอกจากกิ่งแก้ว หัวใจของเขาเต้นช้าลง เหมือนทุกคำบนกระดาษจะค่อยๆดึงลมหายใจออกจากร่าง ถึง ปนด ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้ แสดงว่าเธอยังไม่ลืมฉัน ฉันอยากขอโทษที่จากมา ทั้งที่ไม่เคยอธิบายอะไรเลย จำวันสุดท้ายในโรงเรียนได้ไหม วันที่เราถ่ายรูปร่วมกัน สำหรับฉัน วันนั้นคือวันที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต หลังจากนั้น ฉันพยายามจะติดต่อเธอ แต่ก็ลบทิ้งไปทุกครั้ง เพราะฉันรู้ว่า ยิ่งเรายื้อ ยิ่งเราจะเจ็บทั้งคู่ ตอนนี้ ฉันกำลังจะเข้าพิธีหมั้นอีกไม่กี่วัน ผู้ชายคนนั้นดีมาก เขาไม่ได้ทำให้หัวใจฉันเต้นแรง แต่เขาทำให้พ่อแม่ฉันยิ้ม ปนด รู้ไหม ความรู้สึกที่ฉันมีให้เธอ มันไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่มันคือความสุข ที่เราไม่เคยเอ่ยออกมาเลย ขอให้เธอเจอคนที่กล้าพูดกับเธอ ในสิ่งที่ฉันไม่เคยพูด ขอให้เธอมีชีวิตที่ดี เหมือนที่เธอเคยอวยพรให้ฉัน อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองบ้างนะ จากคนที่ไม่เคยกล้าบอกรักเธอเช่นกัน กิ่งแก้ว ปนดพับจดหมายลงช้าๆ น้ำตาหยดหนึ่งหล่นลงบนซองจดหมายนั้น เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แม้ไม่มีฝน แต่หัวใจของเขากลับเปียกปอน สุดท้าย เราสองคน ก็แค่แอบรักกัน โดยไม่มีใครกล้าพูด เขาล้วงกระเป๋า หยิบรูปถ่ายวันปัจฉิมออกมาดูอีกครั้ง ยิ้มทั้งน้ำตา ขอให้เธอมีความสุขนะ กิ่งแก้ว แค่เธอยิ้มได้ เราก็พอใจแล้ว เขาหยิบจดหมาย พับอย่างเรียบร้อย แล้ววางไว้ในกล่องไม้ ที่เขาเคยเก็บของสำคัญทุกชิ้นเกี่ยวกับเธอ นี่จะเป็นความทรงจำสุดท้าย ก่อนที่เราจะก้าวออกจากเธออย่างแท้จริง ค่ำวันหนึ่งในต้นฤดูหนาว ลมเย็นโชยมาจากท้องนาเงียบๆสงบ ปนดยืนริมสนามบอลของโรงเรียนเก่า ที่ซึ่งเขาเคยวิ่งไล่ลูกบอลด้วยความฝัน และหัวใจที่เต็มไปด้วยใครคนหนึ่ง เขาหยิบโทรศัพท์เครื่องเดิมขึ้นมา เปิดรูปถ่ายวันปัจฉิมที่ยังอยู่ตรงหน้าเหมือนเดิมทุกวัน ภาพนั้น เขายังยืนเคียงข้างเธอ รอยยิ้มของกิ่งแก้วยังคงชัดเจนแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี วันนี้ เธอแต่งงานแล้วสินะ เสียงลมตอบกลับมาเบาๆ ราวกับปลอบประโลม เขานั่งลงบนม้านั่งไม้ผุๆใต้ต้นประดู่ต้นเดิม หยิบกล่องไม้เล็กๆขึ้นมา แล้วก็เปิดมันออก ในนั้นมีจดหมายของเธอ มีโบผูกผมเก่าๆที่เขาเคยเก็บได้หลังงานโรงเรียน มีตั๋วชมการแข่งขันฟุตบอลที่เธอเคยไปดู และร่มสีชมพูคันเล็กที่เขาเก็บไว้อย่างดี เราไม่เคยกล้าพูดว่ารักเธอ แต่เธอก็รู้ เธอไม่เคยพูดว่ารักเรา แต่เราก็เข้าใจ เขายิ้มบางๆ แล้วหลับตา สูดลมหายใจลึก บางรัก ไม่ต้องได้ครอบครอง บางความทรงจำ ไม่ต้องแตะต้องมันทุกวัน แค่รู้ว่ามันเคยงดงามอยู่ในหัวใจ ก็เพียงพอแล้ว เสียงเด็กๆวิ่งเล่นในสนามบอลดังขึ้น ปนดหันไปมองเด็กชายคนหนึ่งที่เตะบอลอย่างมุ่งมั่น เขายิ้มให้อย่างอบอุ่น ในชีวิตเราอาจไม่เคยชนะในความรัก แต่เราก็ไม่เคยแพ้ในการได้รักใครคนหนึ่งสุดหัวใจ เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินจากสนามหญ้าเก่าๆไปอย่างเงียบงัน แต่ทิ้งร่มคันเล็กไว้บนม้านั่งไม้ เพื่อเตือนใจว่าครั้งหนึ่ง เขาเคยรักใครคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจ แม้จะไม่เคยได้พูด แม้จะไม่มีวันได้อยู่ด้วยกัน